วันนี้ผมจะมาอธิบายการใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นยี่ห้ออิเล็กโทรลัก นะครับ ขั้นตอนในการใช้เตา แม่เหล็กไฟฟ้าบางท่านอาจจะ ไม่เคยใช้จะอธิบายให้ พอเข้าใจนะครับ หลังจากเสียบปลั๊กแล้ว เราก็มาเปิดปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power อ่าแล้วก็ยี่ห้อยี่ห้ออิเล็กโทรลัก นะครับ ก็จะมีอยู่ หก ฟังก์ชัน หก ตัวเลือกนะครับ มีอันแรกก็คือเรื่องของ การตุ๋น นะครับ ตุ๋น การนึ่ง การต้ม นะครับ อีกฝั่งข้างขวานะครับ ก็เป็นการ การทอด การผัด แล้วก็หม้อไฟ นะครับ ก่อนแรกเลยก็คือ หนึ่ง กดปุ่ม power นะครับ แล้วก็มาเลือกฟังก์ชัน อย่างเช่นจะผัดใช่ไหมครับ จะผัดก็ นะครับ ของผมจะเป็น นี่รูปกระทะ นะครับ แล้วกดปุ่มเริ่มนะครับ ครับ กดปุ่มเริ่ม เครื่องก็จะเริ่มทำงาน ตรงส่วนที่เพิ่มลดอุณหภูมินะครับ ตรงนี้ก็ลบก็คือลดนะครับ หลังจากกดปุ่มผัดมันจะเป็นออโต้อัตโนมัตินะครับ ไม่สามารถปรับ ความร้อนได้นะครับ ถ้าเราจะปรับความร้อนได้ก็คือหลังจากเปิดปุ่ม power แล้วเราก็ มาเลือก บวกลบนะครับ ตรงนี้ได้นะครับ เลือกระดับความร้อนแล้วก็กดเริ่มเลยนะครับ จะเป็นแบบแมนนวลนะครับ หลังจากเลิกใช้งานแล้ว นะครับ แล้วก็กด ปุ่มนี่ครับ ปุ่ม power ดับเครื่อง รอจนกว่าพัดลม จะดับสนิทนะครับ แล้วถึงถอดปลั๊กนะครับ ซึ่งจะใช้เวลาสักครู่